แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านมาหน้านะคะ มาหน้าอาจารย์พิซซ่านะคะ มาหาอาจารย์ ก็มาเห็นอันซุ่มหลานๆเพิ่นขนเฟี้ยงลงนี่แหละค่ะเฟี้ยงเพิ่นไปซื้อเขาเจ้าอัดเฟี้ยงขายนะคะ เอามาไว้ถ้าเลี้ยงงัวนะคะเพิ่นมีงัวอยู่3-4โตวนะคะ ถ้ามาตอนกลางวันก็จะบ่เห็นอาจารย์บางครั้งเพิ่นก็ไป เอาเฟี้ยงมาไว้ถังงัวบางครั้งเพิ่นก็ไปตัดอ้อยนะคะต้องมามืดๆค่ำๆจังซี่ล่ะค่ะ นะคะ เพิ่นอัดเฟี้ยงนะคะ มาหลายรอบก็บ่เห็นเพิ่นก็เลยมารอบค่ำๆช่วง6 โมงแลงนะคะพออาจารย์พอดีนะคะ
เอาไม้ออกก้อนแม่หอย
โอ้ยอาจารย์หนูมาหลายรอบอยู่เด้บ่เห็นอาจารย์
เอาเฟี้ยง
เอาเฟี้ยงไปเอาไปซื้อเฟี้ยงบ้านใดค่ะ
ซื้อเฟี้ยงบ้านนั่น ได้ละบ้านคำเมือแก้ว
ป้าดไปไกลอยู่ตัวนี่
เออ
อัดไว้จังซี่อั่น
เพิ่นอัดขาย
เพิ่นอัดขายอัดไว้จังซี่นี่ มันกินจนฮอดหน้าฝนหมดบ่คะเนี่ย
โอ้ยเบิดแล้ว เอาไปนี่ก็ให้กินแรงนี่ก็แปรเบิดแล้วได้ยอม
กินคืนละก้อนบ่ค่ะ
คืนละก้อน
ปาดงัว3-4ตัวเปลืองอยู่เนาะ
อย่างอยู่
ปาดลงทุนซื้อมาไว้จังซี่บ่ค่ะ
ไปนาฝนมัน บ่มี
อ๋อ
พื้นที่มัน
แม่น่ะหน้าฝนบ่มีหม้องเลี้ยง
พื้นที่ก็แคบ
ก็เลยต้องเอาเฟี้ยงมาไว้
พอได้กินกลางคืน
ไปเอาซุมื้อบ่ค่ะเฟี้ยงเนี่ย
เขาก็สิไปเอาเขาอัดขายเขาก็สิสั่งเขามาบอก
อ๋อต้องสั่งมันบ่ค่ะจั่งได้
สั่งไว้เราก็หาให้หาอัด
คิดว่าสิไปเอานี่บ่ได้ต้องสั่งโอ้ยหาหนูมี เงินหาคิดว่าอยากเลี้ยงงัวบ่แม่นเลี้ยงง่ายๆตอนนี้พี่น้องเอ้ย
บอกะไหว้หลายอย่างขั้นตอนพอสมควรอยู่
ว่าหันหนูเคยเห็นแม่กงไปแล่นนำรถห้ำค่ะงัวกินห้ำนำบ่
อ้ำก็ให้ดิ
เอาแม่ล่ำก็กินพี่น้องเอ้ยห้ำก็กิน
หัวอาหารก็ให้
เอา
หัวอาหารสอบละ300-400แล้ว
เอาหนูว่าสิเลี้ยงงัวนี่มันบ่แม่นว่างัวกินหญ้ากินฟางอย่างเดียวบ่แม่นกินฮอดห้ำกินฮอดหัวอาหารติ
เสริม หัวอาหารสอบละ500 400 500
แม่ตาดลงทุนหลายตัวนี่
ปัน ไว้หลายมือนึงก็เบิดบ่หน่อยดิ
บ่ค่ะ
เพราะว่าเฮาก็บัดมันก็ผิวบ่สวยคันเฮาสิเลี้ยงธรรมชาติซื่อ
คนมาซื้อนี่ต้องเรียกผิวพรรณอีก
ๆผิวพรรณลำตัวลำต้นแล้วก็สายพันธุ์หมู่นั้น
บ่ค่ะอาจารย์ขายตัวหนึ่งตัวละเท่าใดค่ะซุมมันตัวงามๆผิวสวยๆนี่
อยากแสนพู้นแหล้ว
ปาดฟังเด้อพี่น้องผู้ใดคิดสิเลี้ยงงัวนะคะอาจารย์ว่าต้องให้ผิวพรรณสวย
ทางสั้นก็ 7-8 หมื่น ผิวดีผิวหยังพู้นละ
ถ้ากินหัวอาหารนี่ผิวสวยแม่นบ่ค่ะ
เลือดสายพันธุ์พอมันบักบิ๊กซี่บักอิหยัง KF บักหยังก็
มีพันธุ์พร้อม
คันเฮา พอพันธุ์บ่ดีเขาก็บ่ซื้อเท่าใดดอกก็ซื้อ 3-4 หมื่นไปซ้ำนี่
บ่ค่ะ อ๋อ
ถ้าเฮามีซื้อพอพันธุ์บักซี่ไว้บักซี่หยัง
อันนี้เว้าเลี้ยงงัวเนาะอาจารย์เนาะอ๋อต้อง
ก็ราคา พุ่นแล้วราคาส้นแสน
มีข้อมูล
ตัวละตัว ลูกมันเนี่ย
ต้องมีข้อมูล
ถ้าแม่พันธุ์เฮาก็ซื้อ7-8 หมื่น ซั่นเอา ยาก
อืม
ถ้าว่ากับมันใจรักแน่เบาเลี้ยงคุ้มมันก็บ่คุ้มคุ้มทางจิตใจซื่อ
ค่ะ อ๋ออาจารย์มักเลี้ยงงัวมักธรรมชาติ
ๆมักเลี้ยงงัวมักธรรมชาติมักเพื่อน
เพราะว่าเรามีพื้นที่เนาะ
เพื่อนงัวมันก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกลงทุนหยังก็บ่คือ
ค่ะ
คันสิเทียบกับ รายได้ของประเทศเขาว่า
ค่ะ
คันสิเทียบส่ำบ้านนอกพออยู่ส่ำอยู่ๆรายได้รายดีบางมันก็บ่สมดุลกันดอก
ซำพ่ออาจารย์มักอยู่นาเนาะเพราะว่าได้เลี้ยงงัวได้
ได้เลี้ยงงัวก็อยู่ส่ำนี้ล่ะกันอยู่บ้านก็อยู่เฉยๆ
อยู่กับธรรมชาติ ค่ะ
ความรู้เราก็บ่มีร้านธุรกิจร้านพ่อค้า
เพราะว่าอาจารย์เกษียณแล้วเนาะบ่ได้ไปสอนหนังสือแล้ว
พ่อค้าว่านี่ก็บ่เป็นนำเขา
ค่ะ
คือลงทุนหยัง เห็นหมู่เพื่อนลงก็เจ๊งไปตามๆกันหลายแทบทุกอย่าง
บ่ค่ะ บ่ค่ะ
พวกปลูกมอนเลี้ยงไหมนะโอ้อันพวกมอนกินเม็ดไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อนส่วนเฮ็ดอยู่เพื่อนคู่หลายๆ ก็ว่าเฮ็ดนำเขาก็ว่า
รุ่นเดียวกันที่เพิ่นเกษียณมาเพิ่นเฮ็ดบ่ค่ะ
ก่อนที่เกษียณเราก็วางแผนไว้
อ๋อ
เขาก็มาส่วนนะว่าสละจักไรปลูกม่อนถ้าอ้ายจังนั้นจังซี่ ก็เลยว่ามือหนึ่งมันก็มีปัญหาคำว่าซ้ำเฮานี่
ค่ะค่ะ
น้ำม่อนน้ำแม่นนี่มันบ่มีผู้กินดอกเข้าไปนี่
ค่ะ
มันบูมซื่อๆ ตัวนายทุนผู้สมองใสก็เฮาน่ะมาขายพันธุ์ม่อนซื่อๆ
ค่ะ อ๋อม่อนนี่เพิ่นเอาม่อนเอา เม็ดเอาลูกมันนี่มาเฮ็ดไวน์บ่แม่นบ่ค่ะ
ที่ไปก็ขายทอนพันนี่ล่ะ
ค่ะอ๋อ
ทอนพันก็ขายทอนต้น หรือถุงพลาสติกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ละ60 บาท
อืม
ไร่หนึ่งก็ปลูกบักบ่หน่อยต้น
อ๋ออาจารย์เข้าใจว่าเพิ่นจะมาล่อให้
ลง
ขายพันธุ์ม่อนก็เลยบ่ลงทุนนำเพิ่น
ก็ฟ้องอ่านชะตาแล้วมันเป็นไปบ่ได้
ค่ะค่ะ
บ่โครงการหมู่เคยมาส่วนมัน ดับสุแนวนะมันไปบ่รอด
ค่ะ แต่ว่าอั่นจุดประสงค์นนทิยามานี่มาถามอาจารย์อาจารย์อันเลขอัน ข้างในเพิ่นให้มาแล้วบ่ค่ะ
อันพวกนั่นแว่วๆมาอยู่พวกอันปลาหมึก
ค่ะค่ะ
ครับมีมาอยู่หรอก
ค่ะเพิ่นให้มาแล้วแม่นบ่ค่ะ
ว่าตัวไหนล่ะ วางซั่นล่ะ นี่ตัวไหนแน่748
ค่ะ
หรือว่า9495ไปจังซี่ล่ะหมู่หนึ่ง
อืม
เมื่อจังไดหมู่แม่ออกไปตามเขาอยู่
ค่ะ อ๋อหมู่แม่กงไปตามแม่นบ่ค่ะ เพิ่นให้748
748 กัน
หนูถามแม่กงแม่กงว่ามี748กับ93 94 95แม่นบ่ค่ะ
วางที่ละวางที่ละหมู่นั่น
อ๋อ หนูก็ได้ยินคือกันบ่ผิดแม่นบ่ค่ะ
บ่ผิดบ่ผิดอันเดียวกันนั่นล่ะ
อืม
93 94 95
93 94 95แต่ว่าเลขสามตัว748แม่นบ่ค่ะ
748
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
แต่ว่าผู้ฟังหนึ่งกับฟังว่าเปลี่ยนว่า784มันความเบาเนาะ
ค่ะ
กับ ซ้ำตัวเดียวกันเราก็เลยจำซ้ำนี่หนึ่งมา
มันก็ซ้ำตัวเดียวกันมันกลับกันซื่อๆ
กลับกันผู้หนึ่งหนึ่งเว้าปีนซ้ายปีนขวาทื่อๆมันมุมเดียวกัน
ค่ะ
ก็ซ้ำนี่ล่ะได้ยินก็ได้ แต่ว่า นั่งนั่นก็ เขาก็ยืนยันอยู่คือเขาอยู่ที่ละวัง2-3 มื้อเช้า
ยันคือเก่าตัวเดียวกันอยู่
ว่าเก่าอยู่ปะนะ
748
748
93 94 95 93 94 95เนี่ยสิเป็นล่างบ่อาจารย์
มันน่าจะเป็นอยู่ แต่ว่าเลขนั่งนี่นี่จังสังเกตจาก437มันออกบนไหม
เพราะว่า ค่ะเดี๋ยวหนูจดกันเด้อค่ะเด้ออ๋อมันออกบน
กัน
แต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะอาจารย์เนาะ
งวดที่การมาบ่เขา มาเขาหลวงพ่อบันโมนี่ละอันซีซ่ากันโมนี่โอ้จักดีเด่นแนวใด
มันสิซื้อได้บ่บุอันเลขอันที่ว่าเขาเจ้าซาซา935น่ะเนาะที่ว่าเลขหลวงปู่พันเนาะ ซื้อบ่ได้อยู่
โอ้ เรียกไปยังขั้นดอกไปปี
นะคะ ค่ะเห็นบ่เด้อค่ะเด้อมืดจักหน่อยนะคะ นนทิยาจดแล้วนะคะ748ตัวเดียวมันบ่อาจารย์
วางซะละ
748 93 94 95นะคะ เลขมาจากหม่องเคยมาน่ะเนาะอาจารย์เนาะ มืดจักหน่อยนะคะ พามาตอนเว้นๆก็บ่เห็นอาจารย์เนาะ <laughs> อาจารย์มันไปอัดเฟี้ยงนะคะแล้วบางครั้งมันก็ไปตัดอ้อย
ตอนเว้นไปนี่ละไป อาเฟียงเพิ่นก็ไป รอบนึงรอบหยังแล้ว
ไปตัดอ้อยไป อัดเฟี้ยงมาให้งัวแล้วนนทิยาขึ้นหน้าจอให้อยู่นะคะคันบ่เห็นนะคะ นะคะอาจารย์ก็นั่งอยู่นำกันจนมืดเลยนะคะ
ครับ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 
แต่ว่าอาจารย์ที่ว่าเลขอัน ที่เอามาที่เขา3ตัวหาบ่ทันพ้อแม่นบ่ค่ะ
บ่ทันพอ แต่ว่า มันโอ้
เพิ่นบ่ทันมาขายลอตเตอรี่ให้แม่นบ่ค่ะ
บ่ทันมา เราก็บ่มีส่วนติดกัน
บ่
งวดก้อนนี่มีส่วนข้างเราอยู่300อยู่เด้
อ๋อคันข้าง
แต่ว่าแม่นข้างบ่ข้างเราก็มาดอกว่าธรรมดาเราบ่ได้ขายเราก็มา กับหมอนั่นอันตอน
เพิ่นมาตามเส้นเพิ่น
เรียนผมขากันเป็น
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยทิ้งเบอร์โทรให้
บ่เราบ่ให้เด้เบอร์โทรเราก็ว่าบ่ ผมบ่โทร เบอร์โทรนี่
แม่นค้างบ่ค้างเพิ่นก็มาคือเก่า
มาคือเก่า
แต่ว่าเพิ่นสิมางวดละเที่ยบ่อาจารย์
งวดละเที่ย
โอ้ย
อันนี้กับผมสันนิษฐานว่ามืออื่นมือฮื้อนี่ตอนนี้มันก็ต้องมามืออื่นมือฮื้อ
อ๋อคันเพิ่นมาเดี๋ยวหนูสิมาหาอาจารย์อยู่เด้อค่ะเด้อหาเพิ่นให้เนาะเลขตรงนั้นเนาะ
กันมาวันต่อ
ที่ว่ามันเข้า285กับ58อิหยังหั่นเนาะ8285เนาะเข้าทั้ง 3ตัวทั้ง 2ตัว
82 8 แต่ว่าเลขก็บังเอิญอยู่มันแปลงจัง เลข258จังที่บัตรออกมาคือออกทั้งบนทั้งล่าง
นะคะ แปลกเนาะเข้าทั้งเข้า3ตัวบนแล้วก็เข้า2ตัวล่างเนาะ
ใน 3ตัว กันเขาเลยดวงดีผู้เป็นดวงดีก็ได้ โอ้ยยังว่าบ่ถือแต่เนาะ
ความเป็นจริงเวลามันบ่ทันได้นี่นะเนาะอาจารย์แต่ว่ามันมืดไวๆเนาะ
แม่น
หน้านี่
เวลามันก็วันสมนั่นดอกสม 6โมงนี่นี่
มันบ่ทันได้ฮอด6 โมงนี่นี่5โมง
บ่หา
ครึ่งหนึ่งมันหั้งมืดเนาะ
อยู่ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าย่ำใดมัน6 โมงมันถอยลอยตัวลอยคำไหมก็สิ
หนูมารบกวนอาจารย์บ่นี่
ก็บ่ดอกก็ธรรมดาแล้วดีแล้วโมง
<laughs> หนูมาหนูก็เกรงใจอยู่เดะกำลังขนเฟียงลงรถอยู่ก็ได้มานั่งสัมภาษณ์
มัน
<laughs>
คันคุยแนวมักแนวเลขนี่มันโอ้ยมันดีมันดี
แม่นอยู่ค่ะ อันที่เฮ็ด
เข้าไป
YouTube นี่หนูก็มักเลขเดะคันคนบ่มักมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดงานใจเจ้าของมักจั่งเฮ็ดได้
แมน มันคือบ้านละ
แต่ว่าใกล้ๆมื้อหนูสิมาถามอาจารย์อยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าอาจารย์บ่ฝันหยังแม่นบ่ค่ะ
พวกเล่น แมนแมน บ่ฝันนะลูกมันเป็นจังไดบุก็หนาวก็บ่หนาวดิ
บ่ฝันเลยแม่นบ่ ค่ะ
ยามขึ้นบางเทื่อก็รู้สึกว่าร้อนพุ่นนี่
ค่ะแต่ว่าเลขในคลิปนี้ก็มีแต่เลขแม่ใหญ่นี่เนาะ 748เพิ่นให้มา748กับ93
รู้สึก ไม่ไงนี่
94 95มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะทาน หนูก็รบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าใกล้ๆมื้อเดี๋ยวสิมาถามอาจารย์อยู่ว่าเลขอาจารย์นั่นเพิ่นให้มาบ่ที่ว่า
ครับ หาได้จากที่นั่นมาหามันโชค
ค่ะ ที่ว่าเพิ่นให้7
ทาง สายกันนวลหรือว่าสายหยังบ่น่ะ
ค่ะที่เพิ่นให้
สายคนละบ้านเพิ่นอยู่ทาง
82 กับ285นั่นเนาะ
285กับ
กับ82
82 85 ได้บ่
ก็สิไปตามอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นเลขมาจากข้างในนะคะเนี่ยค่ะ
แต่ว่าเราเพียงจังบังเอิญว่าเอาอันนี้ไปเบิ่ง
784 93 94 95นะคะโศกๆหมานๆนะคะเด้ออาจารย์คนนอนนาก็ให้มาส่ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ
บัดได้มาบัดบ่มักของเพิ่นเลย ครับ ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะ